ผู้บังคับหมวดฝ่ายปกครองหนึ่งกองบังคับการปกครองเป็นผู้บังคับกองเกียรติยศ เพื่อเป็นเกียรติเนื่องในโอกาสที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเป็นประธานในพิธีสดุดีข้าราชการตำรวจพิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของนักเรียนนายตำรวจเนื่องในวันตำรวจประจำปีพุทธศักราช 2568
ความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงหน้า ประดับ มือลง
ขบวนสวนสนาม กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าธงชัย ผู้บังคับบัญชา ท่านผู้มีเกียรติณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จักจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จักยอมเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์ และบำรุงสุข ให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้า จักปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดศีลธรรม เป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้า จักยึดมั่นอยู่ในวินัย และรักษาไว้ ซึ่งระเบียบแบบแผน ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้า จักเชื่อฟังคำสั่ง ของผู้บังคับบัญชา และจักปกครอง ผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
กองบังคับการขบวนสวนสนาม ผู้ทำหน้าที่ผู้บังคับขบวนสวนสนามได้แก่พลตำรวจตรีสิทธิ์ทรัพย์ประเสริฐผู้บังคับการปกครองโรงเรียนนายร้อยตำรวจผู้ทำหน้าที่ผู้ควบคุมกองบังคับการขบวนสวนสนามได้แก่ร้อยตำรวจเอกธีรพัฒน์ชัยนรงค์กำลังพลประกอบด้วยนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่3จำนวน10นายครับ
สำหรับแถวถัดมาครับเป็นแถวของพลแตรนักเรียนนายร้อยตำรวจซึ่งกำลังพลในแถวประกอบด้วยนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่3จำนวน8นายครับ ครับแถวถัดมาคือหมู่ธงชัยครับซึ่งผู้เชิญธงชัยได้แก่นักเรียนร้อยตำรวจธนวัฒน์ศรีบวรรัตน์หัวหน้านักเรียนร้อยตำรวจนายตำรวจผู้รักษาธงชัยได้แก่ร้อยตำรวจเอกปณิธานห่วงถึงและร้อยตำรวจเอกปิยชัยบรรยงผู้บังคับหมวดฝ่ายปกครอง1กองบังคับการ
และแถวถัดมาเป็นแถวของกองพันที่ 5 ซึ่งเป็นกองพันผสมผู้ทำหน้าที่บังคับกองพันที่ 5 ได้แก่พันตำรวจโทสุขสันต์เกตศรีผู้ทำหน้าที่บังคับกองร้อยที่ 1 ได้แก่พันตำรวจโทธกรทองอินครัตผู้ทำหน้าที่บังคับหมวดกองร้อยที่ 1 ได้แก่พันตำรวจตรีธิติพงศ์สุดโตว่าที่พันตำรวจตรีพงศ์ปิติตรีนิคมและร้อยตำรวจเอกพีรยุทธ์มาตากำลังพลประกอบด้วยผู้บังคับหมู่กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจำนวน 42 นายการแต่งกายเครื่องแบบชุดพรางลาย Tiger Black หมวก Multicam Black ครับ
ครับแถวถัดมาเป็นแถวกองร้อยที่2กองพันที่5ผู้ทำหน้าที่ผู้บังคับกองร้อยที่2ได้แก่ร้อยตำรวจเอกทัชพลเทียนแก้วผู้ทำหน้าที่ผู้บังคับหมวดกองร้อยที่2ได้แก่ร้อยตำรวจโทกมลรุ่งทับทิมร้อยตำรวจโทพีมชาวไวยและร้อยตำรวจโทภูชิตลิ่มศิลากำลังพลประกอบด้วยผู้บังคับหมู่กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนธรรมท่า ปล่อยแขนหมวก ทรงอ่อนสักราชหรือเปเล่ดำครับ
วสินทร์ตุ้ยแคนร้อยตำรวจตรีสุนธรรมสรผู้ช่วยผู้เชิญธงสิบตำรวจตรีกิติภูมิสัจจากุลครับ และแถวถัดมานะครับเป็นแถวของกองพันที่ 6 ซึ่งเป็นกองพันวิ่งสวนสนามจากกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับผู้ทำหน้าที่บังคับกองพันที่ 6 ได้แก่ว่าที่พันตำรวจตรีจักรกิจโพทองผู้ทำหน้าที่บังคับกองร้อยที่ 1 ได้แก่ร้อยตำรวจเอกธนวัฒน์ทิพย์วรีผู้ทำหน้าที่บังคับหมวดกองร้อยที่ 1 ได้แก่ร้อยตำรวจเอกอริทัศน์เดชาธรอมรร้อยตำรวจเอกปฐวีการสงเคราะห์ธรรมและร้อยตำรวจเอกอธิการต้นทองครับกำลังพลประกอบด้วยผู้บังคับหมู่กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน36นายครับ
ครับและแถวถัดมาเป็นแถวของกองร้อยที่2กองพันที่6ผู้ทำหน้าที่ผู้บังคับกองร้อยที่2ได้แก่ร้อยตำรวจเอกหญิงกนกอรบุญใหญ่ผู้ทำหน้าที่ผู้บังคับหมวดกองร้อยที่2ได้แก่ว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอุมาพรปานพลอยร้อยตำรวจโทหญิงนฤมลสารการและร้อยตำรวจโทหญิงอภิชยานาเจริญกำลังพลประกอบด้วยผู้บังคับหมู่กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน36นายครับ
และในส่วนของกองพันสุดท้ายสำหรับขบวนสวนสนามนะครับเป็นกองพันที่ 7 ขบวนรถยนต์และรถจักรยานยนต์เกียรติยศจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและกองบัญชาการตำรวจสันติบาลครับ โดยในขบวนแรกนะครับเป็นขบวนรถยานเกราะจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นรถยานเกราะ V150 Command สะเทินน้ำสะเทินบก มีปืนต่อสู้อากาศยานระเบิดควันและสังหารขนาด 7.62 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.2 ตันใช้ในภารกิจลาดตระเวนเส้นทางและรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนจำนวน 2 คันครับ
ครับและตามมาด้วยรถยนต์จู่โจมจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจำนวน2คันครับ ถัดมาเป็นขบวนรถวิทยุสายตรวจจากกองบังคับการปราบปรามจำนวน2คัน และตามด้วยรถสายตรวจจากกองบังคับการตำรวจทางหลวง2คันครับ และปิดท้ายขบวนรถยนต์ด้วยรถยนต์ชุดปฏิบัติการจากกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวจำนวน2คันครับ
และขบวนสุดท้ายนะครับเป็นขบวนรถยนต์รถจักรยานยนต์เกียรติยศนะครับจากกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮาร์เลย์เดวิสันรุ่น Electra Glide Police นะครับขนาดเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีจำนวน 15 คัน ปัจจุบันนะครับรถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์เดวิสันได้ใช้เป็นขบวนจักรยานยนต์เกียรติยศโดยจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจออกปฏิบัติการถวายความปลอดภัย นำแซงขบวนในการเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจของพระราชวงศ์ไทยรวมถึงผู้นำรัฐบาลต่างประเทศที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยในฐานะแขกของรัฐบาลนะครับ